นี่คือรายการที่จะทำให้คุณรู้จักเทคโนโลยี และป้ายยา gadget ที่ควรมีตามฉบับกระเทยที่ไม่รู้เรื่องเทคโนโลยี เพราะนี่คือเทยเทครีวิวค่ะ จริงๆ แล้วรายการนี้นะคะเอแคลร์เคยทำไว้นะคะใน TikTok ใน Instagram แต่รู้สึกว่าโอ้ยมันเสียดายว่ะถ้าจะเป็นรายการเล็กๆ แล้วอยู่ในแพลตฟอร์ม งั้นถ้าเป็นรายการใหญ่แล้วมาอยู่ใน YouTube เลยดีกว่านะคะสำหรับการรีวิวในวันนี้ค่ะ เราอยู่กับโทรศัพท์มือถือที่มาแรงในยุคนี้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ และนี่คือ Redmi Note 13 Pro Plus ห้าจี ข้อแรกนะคะ สัมผัสแบบดูแพงมากเธอกล้องใหญ่มาก คุณผู้ชมขาแล้วก็สีสวยมาก อย่างสีที่แคลร์ถืออยู่เนี่ยนะคะ มันชื่อสี Aurora Purple ค่ะ มันจะเป็นสีขาวๆ ม่วงๆ นะคะ สวยมากทุกคนนี่ เวลามันสะท้อนกับแสงนะ โอ้โห ใครเห็นก็ต้องมองว่านี่คือโทรศัพท์อะไรค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีอีก สอง สีค่ะ ที่สวยไม่แพ้กัน นั่นก็คือสี Midnight Black นะคะ แล้วก็ Moonlight White ค่ะ โอ้โหดูดิสวยทั้งสองสีเลยค่ะ นี่ใครชอบสีไหนก็ไปซื้อสีนั้นได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยในฐานะนะคะที่พวกเราเนี่ยเป็นเหล่าครีเอเตอร์เนาะและหลายๆคนเนี่ยพยายามมองหาโทรศัพท์มือถือสักเครื่องนะคะ ที่สามารถตอบโจทย์ครีเอเตอร์หรือชาวบ้านแบบพวกเราได้ วันนี้เทยเทคจะพาทุกคนนะคะ ไปใช้ชีวิตกันในคาเฟ่เรามาดูกันนะคะว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ยจะทำให้เราได้ภาพวิดีโอที่คมชัดสวยจึ้งขนาดไหน ติดตามชมในเทปนี้ค่ะ วันนี้แม่แต่งตัวหวานมาก
คือแม่จะไปไหนยังไงนะ
อ้าว
อยากไปไหน
ไปคาเฟ่คาเฟ่ไงหนู
เรามีคาเฟ่ในดวงใจยังที่จะไป
ไม่มีเลย คืออย่างนี้นะ อยู่ๆมี feel ว่าอยากไปเที่ยวคาเฟ่เพราะว่าอยากจะเป็นชะนีหวานๆช่วงนี้ คือตั้งแต่มกราที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนทำคอนเทนต์ลง ไอ จี กันเยอะมาก แบบว่าเป็นคอนเทนต์คาเฟ่คาอะไรไง ดังนั้นนะคะ วันนี้เลย เนี่ยซ้อมถ่ายรูปก่อน
อุ๊ย คืออยากเอาให้เข้ากับชุดนั่นแหละได้
ก็จะหาคาเฟ่ที่แบบว่ามินิมอลไม่เยอะมาก เอาเป็นว่าฉันสวยคนเดียวใน location นั้นมีหรือเปล่า
มีทั้งโลกให้พี่เอแคร์แล้ว
ถ้ามีงั้นไปกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงมูยูโรสเฮาส์ค่ะ นี่สะพรึงมากคือวันนี้นะคะ มีความอยากเป็นเจ้าหญิง แต่แดดค่อนข้างร้อนมากเลยอะ
พี่ถูกใจไหม
ถูกใจสวยงามนะคือมินิมอลตาม brief เลยที่นี่นะคะเขาเป็นคาเฟ่ที่ดังมากทุกคนเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศนอกร้านก่อนคือวันนี้มี feel ว่าอยากจะถ่ายรูปเก๋ๆแบบแดดจึ้งๆก็เลยหาที่ที่มันแบบว่าจึ้งแต่ว่าทีนี้ตอนนี้จึ้งเกิน
แต่ว่า สถานที่ดีเนาะบรรยากาศสวยมาก
อุ๊ย เธอฉันสวยมากเลยอ่ะหนุย แดดแรงมากวันนี้ไม่คือนี่จะให้ดูก่อนตรงนี้เขาจะเป็นโซนเหมือนทะเลสาบทะเลอะไรไม่รู้เนี่ยเหมือนเดินไปได้ด้วยอ่ะคือกลัวพญานาคอ่ะเหมือนมีอ่ะตรงนี้เหมือนมีนะมีความรู้สึกว่าเหมือนมีอุ้ยเธอแต่ว่าเธอดูบรรยากาศของเขาสิสิ่งก่อสร้างเขาสวยงามอ่ะเดี๋ยวพาไปกินพาไปถ่ายรูปกันดีกว่านะคะเพราะที่นี่มุมถ่ายรูปเยอะมากค่ะ อุ๊ยพอเดินเข้ามาเธอตรงนี้นะคะเขาจะเป็นโซนแบบเบเกอรี่น่ากินมากเลยอ่ะเธอดูสิเขามีหลายอย่างมากนะคะอุ๊ยอันนี้เป็นครัวซองฮอทดอกหรอน่ากินอ่ะถ่ายรูปไปอวดแม่ดีกว่าอุ๊ยน่ากินมากสะพรึงมากซูมเข้าไปเลยค่ะซูมสี่เท่าก็ยังไหวอยู่เธออุ๊ยภาพคมชัดมากมีแต่ของน่ากินอ่ะคือที่นี่นะเขาเด่นเรื่องเบเกอรี่นะคะแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยก็โด่งดังเหมือนกันฉันชอบบรรยากาศมากเลยอยากมีบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยขาวๆมุดๆอะไรอย่างเงี้ยสวยมากเลยอ่ะเธออุ้ยน้อยอ่ะอยากมีแฟนเป็นเกย์ น่ากินอ่ะอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะจะได้มีรูปแบบว่าขนมสวยๆอัพลงโซเชียลไงเลิศๆทุกคนค่ะนี่คือสัมผัสแรกนะคะที่เราใช้ในการถ่ายเค้กเบเกอรี่ที่อยู่ในตู้โหจะบอกว่าประทับใจมากว่ะทุกคนเพราะมันให้ภาพที่คมชัดแบบที่เอแคลร์เองไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลยอะคือภาพที่เราถ่ายเบเกอรี่เนี่ยมันคมชัดมากแม้กระทั่งแบบว่ารอยหยักของเบเกอรี่นะคะความสีสันน่ากินเนี่ยคือกล้องจาก Redmi เครื่องนี้เนี่ยมันสามารถเก็บรายละเอียดได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นระยะที่แค่ซูมเข้าไปที่เบเกอรี่นะคะหรือว่าระยะกล้องปกติเนี่ยคือตัวนี้สามารถเก็บทุกอย่างได้เอาอยู่มากๆเสมือนเราไปเห็นของจริงมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ ขอบคุณมากค่ะ
ติดตามตั้งแต่สมัยแต่งหน้าแล้วค่ะ
โอ้ขอบคุณมากหนูมาที่นี่เดี๋ยวต้องสั่งอะไรแบบลดๆเลย
นี่ค่ะโดนัทแคมเบอรี่ค่ะ signature ที่นี่
อุ้ย นี่ฝากด้วยนะคะ อุ้ยมีกาแฟกาแฟรสมาที่นี่คุณแม่ถ้าต้องสั่งต้องสั่งเมนูไหนคะถ้าเป็นกาแฟ
ลาเต้ไหมคะ
ลาเต้ได้ขอบคุณค่ะคุณแม่น่ารักอ่ะดูแลภาพรวม นี่ทุกคนคือตอนนี้ไอ้แคลร์เนี่ยสั่งอาหารรอแล้วแต่ว่ามันใช้เวลาดังนั้นไปเดินเล่นกันก่อนอีกรอบหนึ่งนี่อุ้ยตรงนี้แสงดีมากอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฉันต้องเก็บวิดีโอวิดีโอให้รู้ว่าแสงตรงนี้มันดีมาก เธอ อุ้ยวิดีโอสวยมาก ทุกคน นี่ เราก็จะเห็นบึงเห็นอะไรต่างๆนะคะครบถ้วนเธอเอางี้จะพาไปดูชั้นสองไปค่ะ เห็นไหมทุกคนทุกคนสังเกตไหมคะว่าวิดีโอที่เอแคลร์ขึ้นอยู่เนี่ยมันคือวิดีโอที่เอแคลร์ถ่ายย้อนแสงจะบอกว่าถ้าเป็นการถ่ายวิดีโอในการทำ vlog week หรืออะไรมาก็แล้วแต่ไม่เคยเจอกล้องไหนที่เป็นกล้องวิดีโอที่ถ่ายย้อนแสงแล้วสามารถเก็บผิวเราได้สวยขนาดนี้พระอาทิตย์ที่ว่าแรงจ้าเนี่ยกล้องตัวนี้ยังเก็บหน้าเราได้สวยมากแล้วคมมากใครที่แบบว่าเป็นสาย creator เนี่ยบางวันที่เราไปถ่ายเนี่ยเราไม่สามารถหลบแสงแดดหรือหลบอะไรที่แบบกระชั้นชิดได้ทันนะนึกออกไหมแต่ว่ากล้องตัวนี้ด้วยความที่เฮ้ยอยู่ๆมันก็มีโหมดบางอย่างมี เอ ไอ บางอย่างที่ควบคุมแล้วก็ปรับคุณภาพของวิดีโอเนี่ยให้มันยังคงชัดแล้วก็ปรับแสงสว่างอัตโนมัตินะคะจึงได้วิดีโอที่สวยขนาดนี้ค่ะ มีความรู้สึกว่าบันไดเนี่ยถ้าถ่ายรูปก็ยังถ่ายได้นะคะเพราะว่ามีการแบบวางเฉดสีมาสวยดีอุ้ยสวยมากร้านบนเก๋มากเลยอะคือมันมีความ outdoor เธอดูดีใส่แว่นกันแดดเนาะถ่ายย้อนแสงเนี่ย เป็นภาพมุมกว้าง เก๋อะเธอน้องถ่ายรูปให้หน่อยเอาแบบมินิมอลเลยนะเปิดเลนส์วายได้นะฟ้าเปิดเลนส์วาย หุยภาพสวยไปปะ
แล้วมันชัดเนาะซูมเข้าไปอ่ะ
มาก เนี่ย
เราชัดอ่ะซูมแล้วยังชัดอ่ะ
เก๋อะ ทุกคนสังเกตไหมคะว่ารูปที่เอแคลร์ถ่ายเนี่ยเป็นการใช้กล้องระยะปกติ ซึ่งกว้างพอสำหรับจะเก็บบรรยากาศในคาเฟ่ทั้งหมดได้หมดเลย และเป็นการถ่ายย้อนแสงที่โอ้โหภาพเหมือนแบบอยู่ใน Pinterest อะชุดราตรีตรงนี้คือมันเก็บทุกอย่างคมสวย สามารถลง ไอ จี ลงสื่อโซเชียลได้เลยสำหรับว่าใครจะซื้อเครื่องนี้ไปนะแล้วก็ไปทำรีวิวโรงแรมทำรีวิวสถานที่หรืออะไรต่างๆ ก็ตามหรือคนที่ไปท่องเที่ยวมาแล้วต้องการจะถ่ายรูปไปอวดพ่ออวดแม่อวดเพื่อนเนี่ยตัวนี้เอาอยู่เลย ต่อให้เป็นภาพย้อนแสงก็ยังสามารถเก็บภาพกลับมาได้สวยจริงๆค่ะทีนี้เนี่ยถ่ายภาพคนย้อนแสงเนี่ยก็ถือว่าเป็นโจทย์ยากแล้วใช่ไหมแต่เอแคลร์จำลองว่าตัวเองเป็น creator ท่านหนึ่งเนาะเราต้องการจะไปถ่ายรีวิวอาหารทั้งรูปแล้วก็แบบคลิปมาดูซิว่า Redmi Note สิบสาม Pro Plus ห้า จี เครื่องนี้จะเอาอยู่หรือเปล่าค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะ ความรู้สึกของดิฉันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่บ่ายนี้เลยค่ะ เราสั่งมาแทบทุกอย่างเลย เพราะเราอยากรู้ว่าอาหารที่ร้านนี้เบเกอรี่ที่ร้านนี้อร่อยจริงหรือเปล่าค่ะทุกคน เอาละก่อนจะกินนะคะ ความเป็นชาวเน็ตของเรานะคะ ก็ต้องถ่ายรูปกันก่อนทุกคน วันนี้เอแคลร์จะใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ Redmi Note สิบสาม Pro Plus ห้า จี ค่ะ นี่เขาบอกว่าเป็นโทรศัพท์ที่ถ่ายรูปสวยมาก แม้กระทั่งอาหารเนี่ยก็สามารถถ่ายได้สวยนะคะ เขามีกล้องถึง สาม ตัวนะคะ แล้วก็ยังคมชัดพิเศษถึง สองร้อย เมกะพิกเซลเลยค่ะ ทุกคนมันเหมือนรูปใน ไอ จี เลยอะฉันเหมือนคนที่แบบว่าอยู่ใน Pinterest อุ้ยน่ากินมาก โคตรชัดอ่ะ คือการถ่ายภาพที่ชัดมากอ่ะทุกคนทำให้อาหารดูน่ากินมากเลยอ่ะ หูกล้องโคตรโหดเลยอ่ะแคปชั่นคนเดียวทุ่มๆเงาเงาอยากมีแฟนเป็นเกย์โอ้โห น่ากินมากทุกคนดูดิ มันจึ้งมากเลยค่ะ every shot iconic โดดเด่นในทุกช็อตเชื่อไหมว่าไอ้ใครจะกดกี่ช็อตก็จึ้งทุกช็อตเลยไม่ใช่แค่นั้นนะคะหน้าจอเนี่ยมีความสมจริงมากบวกกับขอบเนี่ยที่บางเฉียบค่ะคือมันบางมากอ่ะเห็นไหมเหมือนเราอยู่ในสถานที่จริงอ่ะถ้าเราส่งภาพนี้ไปให้เพื่อนนะคือรูปออกมาสวยเลยอ่ะคือภาพมันมีมิติเหมือนเราเห็นด้วยตาเนื้อเลยอ่ะทุกคนสวยมากค่ะ
คือจึ้งมากอยากได้
เอ๊ะ
อยากได้แล้ว
นี่แกอย่าเพิ่งอยากได้คือรุ่นนี้นะคะยังมีกันสั่นที่ดีมากๆค่ะเดี๋ยวฉันลองให้เธอดูอีก
อ่ะ
ถ่ายวิดีโอค่ะนี่ถ่าย insert อาหารเห็นไหมว่าต่อให้เรามือสั่นนะภาพที่ได้เนี่ยคือจะบอกว่านิ่งมากแล้วทำให้อาหารเราเนี่ยสวยมากคือมันนิ่งเหมือนใช้กล้องใหญ่เลยอะเห็นไหมว่าพี่ไม่ได้ใช้คนมือนิ่งอะดูดิเนี่ยเราจะส่องอาหารไปทางไหนดูดิทุกคนคือกล้องมันนิ่งมากแล้วดูความชัดของเนื้อเธอ
เกินไปอ่ะมันน่ากินเลยอ่ะ
ที่สุดกูไปขายต่ออีฟูกาลอนดีกว่าให้มันถ่ายวอล์กวีค ขายต่อยายตูนขายต่อฟูกาลอนเนี่ยทุกคนมันนิ่งมากเลยเห็นไหมว่าไอ้แค่ไม่ต้องตั้งใจถ่ายเลยนะดูดิอาหารที่ได้คือมันนิ่งไปหมดเลยอะอาหารน่ากินขึ้นร้อยเท่าค่ะต่อให้แคลร์มือสั่นแค่ไหนนะคะเนี่ยภาพไม่ขยับเลยค่ะนิ่งมากเพราะว่าเขามีระบบการสั่นแบบ โอ ไอ เอส ค่ะแล้วยังมีระบบ In-Sensor Zoom ซูมสองเท่าและซูมสี่เท่าก็ยังจึ้งมากค่ะ
แต่ขอดูหน่อยมันจึ้งขนาดนั้นนะอยากเห็นรูปมาก
รูปที่บอกว่าซูมได้ใช่ไหมเอางี้ขอกินก่อนละกันเดี๋ยวออกไปถ่ายรูปให้ดู
ใช่ ได้
ให้รู้ว่าจึ้งไปเลย
นั่นแหละ
อ่ะอันแรกเลยนะคะที่อยากทานมากนี่ปลาสลิดเหรออุ้ยจริง
ใช่ เฮ้ย
อุ้ย นี่น่ากินมากทุกคน อือ
เป็นไงคุณแม่
แบบไทยๆอ่ะเพนเน่เพสโต้ปลาสลิดค่ะ หืมเป็นคนชอบกินปลาสลิดด้วยดิอร่อยมากเลยอ่ะท้องปลาสลิดค่ะกรอบๆหืมมึงอร่อยมากเลยอ่ะ หืมรสนี่เมนูต่อไปค่ะพาสต้าเส้นสดซอสครีมต้มยำปูนิ่มทุกคนนี่จะมีปูนิ่มนะคะให้มาเป็นตัวแบบนี้เลยนี่ทุกคน น่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยวกินให้ดูว่ามันนิ่มจริง พาสต้าค่ะบวกกับเห็ดเนาะแล้วก็ ซอสครีมต้มยำ โคตรอร่อยอ่ะอุ้ยมึงอันนี้อร่อยไปปะอันนี้อร่อยมากถ้ามาต้องสั่งนะอร่อยจริงอ่ะสุขภาพบ้างใส่สุขภาพอันนี้นะคะคือสลัดผักย่างค่ะทุกคนก็จะมาแบบของเป็นผักที่ย่างมาแล้วนะคะอย่างเช่นนี้เนี่ยเป็นฟักทองย่างค่ะ หืมผักกรอบมากเลยอะ กรอบมากพริกหวานค่ะ
นี่เอแคลร์
หืมใครชอบกินสลัดนะมาที่นี่เลย อร่อยเลิศเลิศเลิศต่อไปนะคะเบเกิล baked bacon scrambled egg ค่ะนี่เป็นคนชอบกินเบเกิลมากเลยนะจะบอกเลยโดยเฉพาะเบเกิลที่เป็นชีสแบบเนี้ยนี่แหละซื้อเจตัวจริง <laughs> ขอชิมเบเกิลก่อน หืมโคตรสุดอ่ะอันนี้จะเป็นเบเกิลไข่แล้วก็เบคอนค่ะอืมดูความนุ่มดิหนูมาถ่ายให้หน่อยสิคือไข่มันนุ่มจนต้องถ่ายวิดีโอเก็บไว้เลยอ่ะนี่
อ่ะแล้วหนูไม่มืออาชีพหนูจะถ่ายได้ปะเนี่ย
ได้เลยมันมีการสั่นหนูไม่ต้องกลัวลูกเห็นไหม
สวยมาก
เห็นไหมนี่แล้วดูความแบบว่าเบกงเบเกิลดูความเบคอนนะมันจะชัดมากในกล้องอ่ะชัดไหม
ชัดมากสุดๆนี่ขนาดเอามาใกล้แล้วนะแบบ
อืม นี่
ภาพไม่เบลอเลย
กินได้เลยค่ะ อืม อยากให้แถวบ้านมีอย่างเงี้ยอร่อยมากมึงอร่อยมากไข่ออกหวานมันตัดกับเอ่อตัวเบคอนที่แบบเค็มๆกรอบๆนะคะส่วนอันเนี้ยก็เป็นหน้าแบบว่าเป็นเบคอนน่าจะเป็นหน้าชีสที่มันกรอบมาก อืมอ่ะต่อเนื่องเลยค่ะข้าวหน้าปลาไหลค่ะนี่นี่ละนี่ละสายอาหารญี่ปุ่นสายปลาไหลต้องชอบนะคะเขาเป็นข้าวคลุกสาหร่ายเธอเป็นข้าวคลุกสาหร่ายเออ
เลยอ่ะ
อืมอร่อยไม่ต้องสืบนี่ ข้าวปลาไหลแล้วก็ไข่ค่ะแล้วก็ซอสหวาน ไม่ทันจะตายก็เกิดใหม่ได้เลยอ่ะอร่อยมากแม่อันนี้อร่อยมากเชฟคือใครอ่ะเธอแล้วเมื่อกี้ตอนเริ่มถ่ายฟุตกูเพิ่งพูดว่ากูไม่กินปลาไหลล่าสุดตักจ้วงใหญ่แล้วค่ะ อุ้ยคือปลาไหลที่เนี่ยมันมีความนุ่มส่วนไข่ที่เราเห็นนะมันไม่ใช่ไข่เปล่าๆเว้ยมันคือไข่ที่มีการผสมของนมบางอย่างแน่ๆเลยอ่ะเพราะมันหอมมันหอมหอมนมมากแล้วข้าวเนี่ยนุ่มตัดกับสาหร่ายแล้วก็ซอสหวานโอ้โห นี่มาฉากเลยต้องตามมาเลยเนี่ย อือหือชิเมโจไดอ่ะมันมีความชิเมโจได อร่อยมากนี่ค่ะอันนี้นะคะคือ The Australian Beef Cheeseburger ค่ะ
ไม่อยากกลืน
น้อยมากอร่อยมากปิดนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์อุ๊ยทุกคนดูเนื้อดิอือหือ งำ อือหือ อันนี้คือยอกชี่ซอสซอสเนื้อค่ะทุกคนอุ๊ยโทรศัพท์มาถ่ายก่อนสิ อันนี้คือน่ากินเกินโอ้โห รูปที่ได้ค่ะ
สวยมากสีสดอ่ะ
น้อยอ่ะนี่ร้อนๆเลยค่ะซอสเนื้อค่ะนี่คือมะเขือเทศปะ อืม
ร้อนๆเลยอ่ะ
อือหือเส้นคนอ้วนมากเนี่ยมันจะเป็น feel ต็อกแต่ว่าไม่แน่นเท่าต็อกอร่อยอ่ะร้อนๆเลยร้อนๆเลยเนื้อค่ะมาในรูปแบบหั่นเต๋าแบบนี้ค่ะ อันนี้คือคาเฟ่หรือร้านอาหารนะแม่เฮ้ยถ้าจะมาอร่อยทุกอย่างแบบนี้ไม่โอนะบอกก่อน ที่สุดค่ะสิ่งนี้คือสเต็กแซลมอนนอร์เวย์ซอสไวน์ขาวค่ะเธอต้องถ่ายรูปนะสวยขนาดนี้โอ้โห มึงมันอยู่กรีซจริงคือกล้องรุ่นเนี้ยเนี่ยเขาแม่นยำมากเรากดโฟกัสหน้าจอมันก็จะถ่ายรูปให้เราเลย Every shot iconic ค่ะนี่สวยทุกช็อตเธอก็มันเป็นการกดแบบว่าโฟกัสไปในตัวกดปุ๊บพอภาพมันโฟกัสปุ๊บมันจับเป็นภาพเลยอ่ะนี่คือความคมชัดค่ะของจอแล้วก็อาหารแล้วก็กล้องที่เราได้มาสวยมากเลยอ่ะเธอ เหมือนอยู่กรีซอ่ะเพนเน่กุ้งผัดซอสศรีราชาค่ะ นี่ น่ากินมากเลยอ่ะ วายไทยแท้ไทยบ้านมากหอมชีสมากเลยอ่ะมันคือการผสมผสานของซอสศรีราชาแล้วก็ชีสแล้วก็กุ้งเฮ้ย อือหือ ใครที่แบบว่าอยากจะกินอาหารฝรั่งแต่กินไม่เป็นนะเมนูนี้กินได้เลยอ่ะโคตรอร่อยอ่ะอันนี้ไทยเดิมของจริงและกะเพราเนื้อไข่ดาวค่ะนี่ค่ะเจาะไข่แดงค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อือหือ อุ้ยหนูเอาโทรศัพท์ถ่ายหน่อยสิมันน่ากินอ่ะเอาไข่แดงไว้อวดเพื่อน
โอ้โห
โอ้โหสมจริงมากเลยอ่ะนี่ไข่แดงเนื้อแล้วก็ข้าวค่ะ อือหือพุ่งตรงนะพวกกะเพราตามคาเฟ่อะเหมือนเมนูล้างกระทะหมายถึงว่าถ้ามีเนื้อเหลือมีซอสเหลือก็แอปทำเป็นเมนูกะเพราไปเรื่อยๆแต่อันเนี้ยเหมือนเป็นเมนูที่ตั้งใจทำขึ้นมาคิดค้นขึ้นมาเป็นเมนูจริงๆอ่ะคือหนึ่งเนื้อรู้เลยว่าไม่ใช่เศษเนื้อที่เหลือจากการทำครัวแล้วก็ข้อสองคือนุ่มมากหอมกะเพราแท้ๆเป็นผัดกะเพราที่ไม่ได้มีผักอื่นมีแค่ใบกะเพราล้วนๆแบบนี้เลยเนี่ยอร่อยมาก อุ้ย เราข้ามไปตอนไหนอ่ะไม่โอนะนี่รอกินแซลมอนอยู่
วิข้างล่างเขาเป็นแบบมันบด
เป็นมันบดข้างล่างค่ะแล้วก็ตัดปลาได้เลย
แมส
อือหือ วาย อร่อยมาก
มัน golden hour แล้วค่ะตอนนี้
จริงเหรอ
ถูก
งั้นพักตรงนี้ไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปถ่ายรูปมันก่อนค่ะไป ตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนวิวสวยมาก Golden Hours มากค่ะทุกคนตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะเป็นสีทองแล้วคือตรงนี้เขาจะมีมุมถ่ายรูปเธอเธอดูนี่จริงๆถ้าถ่ายมุมนี้ก็สวยเพราะมันจะเห็นเป็นคาเฟ่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะก็ได้เป็นอีกมุมนึงแต่ว่าเราอยากได้เป็นท้องฟ้าสีทองอยู่ข้างหลังพร้อมกับบรรยากาศบึงก็เลยให้น้องๆนะคะนี่ทีมงานของฉันอยู่ตรงนู้นกันค่ะรอถ่ายด้วย Redmi Note 13 Pro Plus ห้าจี นี่ไป ทุกคนเราได้รูปมาแล้วนะคะรูปจึ้งจริงนี่คือรูปที่ได้ค่ะทุกคนเออเห็นไหมว่าสวยมากที่ภาพสวยได้ขนาดนี้เนี่ยเพราะว่า Redmi Note 13 Pro Plus ห้า จี เครื่องนี้เนี่ยเขามีระบบ In-Sensor Zoom สอง เท่าแล้วก็ สี่ เท่าค่ะจึ้งมากค่ะทุกคน
ขอดูรูปหน่อยว่าแบบสีสวยแค่ไหนของมัน
นี่
เฮ้ยสีสวยแบบดุ้งโหยง
นี่อันนี้ระยะซูมสี่เท่านะคะอันนี้สองเท่าแล้วก็นี่ระยะปกติเห็นไหมว่าเก็บบรรยากาศ ambient ต่างๆได้ดีมากการจัดวางแสงของเครื่องเขาเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยคือสวยเลยนี่อีกมุมหนึ่งที่เราถ่ายมานะคะภาพกว้างเลนส์ปกติในใครยืนไกลมากนะทุกคนแล้วพอมาซูมสองเท่าภาพก็ยังชัดคนก็ยังชัดค่ะแล้วนี่คือซูมสี่เท่าค่ะโอ้โหสวยมากคือทุกคนจะบอกว่ารูปอะสีสวยมากคือเอางี้นะไม่ได้โกหกนะแดดที่เราเห็นสีไหนอะรูปที่ออกมาเป็นสีนั้นเลยแล้วสดสวยเหมือนอยู่ในสภาพอากาศจริงๆอะคือดีมากเพราะว่าจอเขาแสดงผลได้ถึง
โอ้แม่นะ อึ้งวะ
หนึ่งจุดห้า เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ AMOLED แบบโค้งค่ะเห็นไหมว่าจอเนี่ยเขาจะมีความโค้งโค้งมนมนแบบนี้ค่ะทุกคนซึ่งสวยมากโอ้โหเห็นไหมจอโค้งอะแล้วแบบเวลาใช้เห็นไหมว่าเอแคลร์แบบสามารถแบบเคลื่อนไหวนิ้วต่างๆได้ง่ายมากไม่มีขอบมาบาดมือค่ะทุกคนโหขอถ่ายรูปอีกหน่อยนะสวยมากเลยอะ
เอ้ยคุณแม่เรากล้องใช้ขนาดนี้มันกินแบตแน่ ชัวร์
ไม่ต้องห่วงเลยจ้าเพราะว่ารุ่นนี้นะคะเขามีแบตถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วยังมี hyper charge ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มาให้ด้วยค่ะทุกคนจะบอกว่าเครื่องนี้มีความคุ้มค่าอีกหนึ่งอย่างค่ะในเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่แล้วก็สายชาร์จค่ะถ้าเราไปซื้อมานะคะในกล่องเนี่ยเขาจะมีให้แบบนี้ค่ะคือถ้าเราเปิดมาเนี่ยเขาจะมีกล่องแบบนี้มาให้นะคะทุกคนดูนะแล้วก็นี่ค่ะเขาให้หัวชาร์จค่ะแบบ hyper charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มาพร้อมกับสายชาร์จแบบนี้ค่ะซึ่งจริงๆถ้าใส่เคสที่เขาให้มานะเก๋ไปกว่าเดิมอีกอะนี่คือโทรศัพท์แห่งอนาคตอะนี่ ดูดิ โคตรสวยอะนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการแล้วเราหากันมานานค่ะสวยมากทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ยให้แบตมาแบบจุใจค่ะถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็หัวชาร์จที่เขาให้มาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เนี่ยฟังใหม่นะคะนี่คือการชาร์จแบบ hyper charge นะทุกคนซึ่งปกติเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับคำว่า fast charge ซึ่งไอ้ fast charge เนี่ยถือว่าไวมากแล้วนะ hyper charge ไวกว่า fast charge ค่ะถ้าสมมติระยะแบตตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาในการชาร์จนะประมาณ สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นเองเธอมันคือการชาร์จในระดับความเร็วที่สูงสุดที่สุดในตอนนี้เลยค่ะคือแบบสาย creator หรือชาวบ้านที่ต้องการใช้โทรศัพท์ทั้งวันแบบเราเนี่ยคือมันเหมาะมากๆค่ะเครื่องนี้เลยซึ่งปกตินะคะแท่นชาร์จแบบหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์แล้วก็สายแบบนี้เนี่ยเราจะคุ้นเคยกับการชาร์จพวกแล็ปท็อปแต่วันนี้เขาย้ายนวัตกรรมการชาร์จแบบนี้เข้ามาอยู่ในโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้แล้วค่ะทุกคนมันตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่แบบว่าใช้ชีวิตแบบเร่งรีบนะเครื่องนี้โคตรแบบโคตรสุดอะแล้ววันนี้นะคะเราเปิดความสว่างของจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดูแบตนะ ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยตอนนี้นะคะแบตอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเธอฉันใช้ทั้งการถ่ายรูปและอย่าลืมนะคะว่ากล้องเขาเนี่ยให้ถึง สองร้อย เอ็ม พี ซึ่งเป็นความละเอียดที่สูงมากๆแล้วใช้ในการถ่ายวิดีโออีกนะคะทั้งวิดีโอกล้องหน้าแล้วก็วิดีโอกล้องหลังค่ะใช้มาทั้งวันและบวกการเล่นโซเชียลระหว่างวันอีกตอนนี้ลองใช้ให้ดูนะข้อแรกเลยนะเล่นโซเชียลแบบไม่มีติดขัดค่ะลื่นมือสบายใจได้เลยเครื่องนี้ระบบปฏิบัติการเขาค่อนข้างไวมากๆแกแบตทั้งวันตอนนี้เหลือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เล่นแล้วนะคะนี่มันคือความอึดของแบตที่เราต้องแบบต้องงงอ่ะต่อให้แบตหมดก็ตามนะนี่ค่ะชาร์จไวค่ะเฮ้ยเธอทั้งแบตจุทั้งชาร์จไวใครยังตัดสินใจอยู่เนี่ยอันนี้คือเป็นหนึ่งในข้อที่สามารถตัดสินใจในการที่จะซื้อเครื่องนี้ได้เลยค่ะ
จึงมากใหญ่มาก
อ้าวแน่นอนใส่คอนเทนต์แบบเราอุ้ยแป๊บนึงนะฉันอยากถ่ายภาพน้ำตรงนี้กลับไปให้แม่ดู
ไกลมาก โอ้ยคุณแม่ระวังนะคะเดี๋ยวก็ฝุ่นเดี๋ยวก็น้ำเดี๋ยวก็ตกหรอก
หนูบูลลี่พี่มากเลยรุ่นนี้นะคะเขามาแบบกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกแปด ค่ะเด็กๆฟังไว้นะคะแบบนี้ไม่มีไม่ได้ละค่ะทุกคนต้องมีนะคะเครื่องนี้เลยเนี่ยใส่คอนเทนต์กล้องหลังแบบนี้มาได้เลยทุกคนเราด้วยความที่กล้องเนี่ยมีการสั่นนะคะเราไม่ต้องกลัวเลยเรื่องแบบภาพสั่นใส่ vlog ใส่คอนเทนต์สามารถทำคอนเทนต์ได้เลยแล้วเห็นไหม influ พอสามารถถือกล้องได้แบบตรงเลยฉันซ้อมมาแล้วไงนี่ทุกคนดูสิ วิวสวยมาก มาต่อเนื่องกันเลยค่ะเซตขนมหวานค่ะอุ้ยโพส story หน่อย นี่ทุกช็อตมั่นใจ every shot iconic ค่ะนี่เห็นไหมสวยทุกช็อตขนมชัดทุกชิ้น <laughs> ต่อเนื่องค่ะช็อกโกแจ๊สค่ะนี่ ทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะอือหือ
เหมือนรูปที่เขาใส่เป็น feel โปรโมทขนม
ใช่เหมือนรูปโปรโมทขนมแบบหน้าเมนูอ่ะหน้าหนังสือเมนูอ่ะน่ากินมากเธอต่อไปครับผมอันนี้เป็น signature นะคะ crème brûlée โดนัทค่ะมันก็จะเป็น crème brûlée อยู่ข้างหน้านะมันแบบว่าแตะแตะกรอบๆแบบเนี้ยแต่ข้างในอ่ะมันมีความนุ่มแล้วก็ไส้แตกอ่ะมีครีมอยู่ข้างใน มันเลยเป็น signature เนาะมันคือการกิน crème brûlée จริงๆอ่ะแต่มันเอาแป้งโดนัทมาหุ้มอ่ะทุกคนด้านในนะคะเป็นครีมคัสตาร์ดวานิลาค่ะนี่ อืออุ๊ย อันนี้เหมือนตลับแป้งชีมาก เหมือนตลับแป้งชีมากเลยอ่ะไอ้กลมๆอ่ะ <laughs> สวยมากอ่ะทุกคนดูดิอันนี้นะคะคือ Golden Hour ค่ะอ้าวพระอาทิตย์ว้ายมันคือเมนูนี้เลยอร่อยมาก อือหือ รสต่อไปนะคะสิ่งนี้คือ Chocolate Reflection ค่ะเหมือนอยู่บนดาวอังคารเลยอันเนี้ยเก๋มากเลยอ่ะ อือหือ อีกะทิต้องได้รับรู้เรื่องนี้กะทิเพื่อนฉันเป็นคนชอบกินช็อกโกแลตมากน่ากินมากเลยอะสิ่งนี้คือ Rose Ruby ค่ะนี่
ไม่อย่าร้องไม่เอา อย่านอยอย่านอย
เหมือนเค้กงานแต่งอะมึงอร่อยมากเหมือนพวกเค้กงานแต่งอร่อยอร่อยแบบโรงแรมแพงๆอะคืออันนี้มันจะมีความเป็นสตรอเบอรี่นะคะเอามาตัดกับช็อกโกแลตแบบว่าขมๆเนาะแต่พอมัน mix กันเนี่ยมันกลายเป็นเค้กหนึ่งที่หวานแหละอร่อยมากเลยอะ taste ดีอะอันนี้ดีมากเลยอะสิ่งนี้นะคะ Danish Mist Berry ค่ะ อืมต้องกินให้โดนนะบอลลงเบอร์รี่เนี่ยมีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะคะ อุ้ยทำไมไม่ขายแยกอ่ะเนี้ยสตรอเบอรี่หวานมากไม่เปรี้ยวเลยอ่ะอร่อยอ่ะอันนี้นะคะเป็น Danish Shine Muscat and Kiwi ค่ะ ใครชอบผลไม้เหล่านี้จะชอบเมนูนี้สองอันสุดท้ายค่ะ Shine Muscat cake ค่ะกับสตรอเบอรี่เค้กค่ะเป็นแบบคลาสสิกแหละเสิร์ฟพร้อมกับวิปครีมด้านบนแบบนี้ เหมือนพวกเค้กฮอกไกโดหอมๆอ่ะคือตัวครีมเนี่ยเป็นครีมนมอุ้ยอันนี้อร่อยอันนี้ก็น่าจะเหมือนกันเนาะแต่มาในแบบรูปแบบของ Shine Muscat อืมรสอ่ะ อร่อยมากทุกคนจะบอกนะคะว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่นะคะที่ไม่มาไม่ได้นะใครที่อยู่นครปฐมนะคะแล้วก็อยากจะมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์สวยๆนะคะที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รูปสวยแน่นอนอาหารอร่อยแน่นอนค่ะเบเกอรี่อร่อยแน่นอนเครื่องดื่มอร่อยแน่นอนมากันได้นะคะทุกคนค่ะวันนี้ขอบคุณสถานที่มากๆนะคะจากร้านมู่ยู่โรสเฮาส์ค่ะมากันได้นะคะทุกคนที่นี่เลิศจริงค่ะ จริงๆ ถ้าจะให้เทยเทค recap เนี่ยจะบอกว่าโทรศัพท์มือถือ Redmi เครื่องนี้เนี่ยให้ภาพที่มันคมชัดจริงๆสาย creator นะที่ต้องการถ่ายภาพให้มันสมจริงอะเครื่องนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตอบโจทย์มากๆภาพทุกอย่างที่เราถ่ายมาเนี่ยคมชัดมากๆค่ะเห็น detail ทุกอย่างได้แบบอย่างเช่นอาหารเนี่ยน่าทานมากเลยถ่ายคนก็สวยโดยเฉพาะกล้องที่เขาบอกว่าสวยทุกระยะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระยะธรรมดาระยะคูณสองหรือคูณสี่เนี่ยโอ้โหเก็บรายละเอียดได้ทุกระยะจริงๆสมจริงในทุกระยะเลยแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องชมนะคะเรื่องของขอบจอค่ะที่มันมีความ smooth ค่ะมันเป็นขอบจอแบบโค้งนะคะด้วยดังนั้นเนี่ยอันนี้อยากให้ทุกคนไปลองนะคือมันสัมผัสดีจริงๆสัมผัสดีกว่าจอปกติจริงๆแล้วให้ความคมชัดสีเนี่ยสดสวยมากเต็มสิบ เอแคร์ให้เก้าเลยค่ะจอสวยจริงๆค่ะสำหรับเครื่องนี้ค่ะส่วนเรื่องของแบตแน่นอนแหละเมื่อกี้เราชมไปแล้วนะว่าแบตเขาอึดจริงๆเต็มสิบ เอแคร์ให้สิบเอ็ดค่ะคือแบตอึดจริงๆทนจริงๆแล้วก็ชาร์จไวจริงๆอ่ะเครื่องนี้มันคือที่สุดแล้วค่ะสำหรับสาย creator อย่างที่บอกไปว่ากล้องเนี่ยให้ความละเอียดถึง สองร้อย เอ็ม พี เนาะกันสั่นก็ดีเหมือนกันเอแคลร์มีฟุตหนึ่งอันนี้เดี๋ยวแถมให้นะเป็นฟุตที่เอแคลร์อยู่บนรถตู้ค่ะแล้วก็ถ่ายบนทางด่วนระหว่างที่เราเดินทางเนาะบนรถบนรถตู้เดี๋ยวจะมีการเคลื่อนไหวของรถเนาะแต่ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยคือนิ่งมาก flow มาก footage สวยเลยค่ะเนียนกริบแบบนี้เลยและอีกหนึ่งอย่างที่ต้องชมเครื่องนี้เลยมีกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกแปด เธอเวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ต้องวิ่งรีบวิ่งเข้าแล้วนะคือมันยังกันได้อยู่นะเครื่องนี้เลิศมากค่ะซึ่งโอ้โหคุณภาพดีทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าจะพูดถึงราคาเอาเท่าไหร่กล้องใหญ่ชัดขนาดนี้เอาเท่าไหร่ สี่หมื่นไหม สามหมื่น ไหมหรือ สองหมื่น ไหมไม่เอาค่ะเครื่องนี้นะคะค่าตัวของน้องอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะเฮ้ยคุณภาพกล้องขนาดนี้อ่ะเธอมันดีมากถ้าสมมติว่าให้แคร์ให้ rate คะแนนนะเรื่องของราคากับคุณภาพของเครื่องนี้ที่เราได้มาเนี่ยเต็มสิบนะเอแคลร์ให้สิบสอง
พี่หมากเขาว่าทำถึงเกิน
มึงแบต ห้าพัน กล้อง สองร้อย เอ็ม พี มีกันสั่นกันน้ำกันฝุ่นเราให้ที่ชาร์จแบบว่า hyper charge มาแบบไม่กักจริงๆจัดเต็มจริงๆในแบบว่าสเปคเครื่องที่เราแบบว่ายังใช้ได้อ่ะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยต้องให้สิบสองคะแนนเต็มสิบคะแนนนะคะให้เลยค่ะสมเหตุสมผลมากเอาได้เลยและจะบอกนะเครื่องนี้นะถ้าใครเอาไปไลฟ์สด TikTok นะภาพโคตรสวยกูพูดเลยภาพสวยมากผิวนวลเลยค่ะอ่ะใครที่สนใจวันนี้ไปหาซื้อได้แล้วนะคะที่ Xiaomi Store Xiaomi Zone และร้านค้าที่ร่วมรายการและช่องทางออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะเทยเทคต้องฝากไว้กับโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ด้วยนะคะ Redmi Note 13 Pro Plus ห้า จี สี Aurora Purple ค่ะเอาล่ะนี่ก็เป็นเทยเทคเทปแรกนะคะครั้งหน้าจะให้มารีวิวอะไรอีกบอกเข้ามาได้นะคะเทคโนโลยีแบบไหนอีกนะคะในฉบับที่กระเทยรีวิวให้ดูเนาะอาจจะไม่ได้มีความรู้ครบถ้วนโอ้โหระบบปฏิบัติการ สี่จุดศูนย์ ห้าจุดแปด อะไรเงี้ยกระเทยไม่สนใจเอาแค่ว่าใช้จริงเป็นยังไงวันนี้มาเล่าสู่กันฟังเท่านี้พอนะคะอย่างที่อยากรีวิวคือพัดลมพกพากูมีทุกอย่างมีทุกยี่ห้อใครอยากดูเมนเข้ามาเดี๋ยว อี พี หน้าจะเอามารวบรวมเปรียบเทียบไปเลยนะคะว่ายี่ห้อไหนปังที่สุดค่ะเทยเทครีวิวต้องลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะใครชอบรายการแบบนี้อย่าลืมกด subscribe กับช่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ภาพชัดมากอ่ะ